คุณผู้ชมครับ สกู๊ปนี้จะพาไปฟังบทสัมภาษณ์ของสก็อตต์ คูเปอร์อย่างเต็มๆเลยนะครับ จะได้กลับมาเจอทีมเก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตัวสก็อตเองจะรู้สึกอย่างไรกับเกมในวันพรุ่งนี้ด้วย สถิติที่ผ่านมากิเลนผยองของเรายังไม่เคยชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เลยนั้น ตัวสก็อตเองมองว่าไม่ใช่โจทย์สำคัญนะฮะ ผลงานวัดกันที่ เก้าสิบ นาทีในสนามวันพรุ่งนี้ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของสก็อตต์ คูเปอร์กันครับ
Uh, tomorrow we are going to have a match with Buriram, uh, and Buriram is your previous team. Do you have any opinion about uh, tomorrow match?
Yeah, I think I think Buriram have a big pressure on them. They win three trophies last year. They get to quarterfinals of A F C. You know, they don't lose a game. So I think they have to come here and feel big pressure. We can come here and enjoy and keep working. Our team is still working in progress. We are confident. We will give them a very good game, but all the pressure is on Buriram, so that's good for us.
ก็โค้ชก็บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางบุรีรัมย์เนี่ยก็จะมีความกดดันมาก เนื่องจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตัวบุรีรัมย์เองก็ได้ถ้วยนี้ไปนะครับรวมถึง เอ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าไปในรอบลึกๆ ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยเขาจะมาครั้งนี้ด้วยด้วยการแบกภาระความกดดันไว้ ต่างจากเมืองทองที่มานัดเนี้ยเนี่ยก็จะมาเล่นด้วยความสนุก ซึ่งคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวันของของทีมเมืองทองครับ
Well, you know, they only probably have like one change. So it's the same team, same method. So this is the advantage for them. But if we beat them or we push them hard, it shows that, you know, we, we have a very good chance this season coming. And we try one or two young players as well in this game too.
ก็พรุ่งพรุ่งนี้เนี่ยบุรีรัมย์ก็จะมีข้อได้เปรียบตรงที่เขามีการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็คือมีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแค่จุดเดียวของบุรีรัมย์อาจจะเป็นประโยชน์ต่อบุรีรัมย์แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางเมืองทองก็จะเข้าไปกดดันบุรีรัมย์มากขึ้น รวมถึงพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆ อีก หนึ่งถึงสอง คน เพื่อเข้ามาสร้างสรรค์เกมนี้ด้วยครับ
วางทีเด็ดอะไรครับในการเจอบุรีรัมย์ครับ
Do you have a, a joker card for tomorrow?
I have a few.
เขาก็บอกว่ามีทีเด็ดพอสมควรสำหรับพรุ่งนี้ครับ
Of course, you always have to have a, a plan A, a plan B, and some special little weapons. So we have that. We're confident. We have a good team. The pressure is on Buriram. You know, if they lose to us tomorrow, it's a big problem for them because we are still developing this team.
They are the same team except for one change. They win three trophies. The A F C quarterfinals, they have the pressure, we have no pressure. So if they lose to us tomorrow, I think it's a problem for them.
พรุ่งนี้ทางโค้ชก็จะมีมีทั้งแผน A แผน B รวมถึงแผนพิเศษด้วยนะครับที่จะมาใช้กับบุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยนอกจากบุรีรัมย์จะแบกภาระความกดดันแล้วเนี่ยในขณะนี้เนี่ยเมืองทองก็ยังพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บุรีรัมย์มีจุดเปลี่ยนแค่จุดเดียวแต่เมืองทองเนี่ยกำลังพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการที่เมืองทองเล่นพรุ่งนี้เนี่ยก็จะน่าจะเป็นเกมของเมืองทองครับ
You know, we will, we will fight hard. We'll be organized. They will know they've had a very hard game, and we see what happens. But the one thing advantage for us is we're still developing. So wherever we finish tomorrow, we are still have more improvement.
ครับก็นอกจากพรุ่งนี้นะครับที่เราจะมีเกมพรุ่งนี้แล้วเนี่ยที่บุรีรัมย์อาจจะได้เปรียบตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมืองทองกำลังพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถึงว่าผลเกมหลังจากเกมเนี้ยจะเป็นยังไงก็ตาม เมืองทองก็ยังอยู่ที่ในขั้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ต่างจากบุรีรัมย์ที่เขาแบกรับภาระจากฤดูกาลที่แล้วไว้ค่อนข้างมาก
I think it's important to say this, our team is only going to get better. Their team, I don't think can go any higher than they are. So for sure, we can only get better and better. They have reached a level, can't go any higher.
ในความเห็นของโค้ชเนี่ยก็คิดว่าบุรีรัมย์เนี่ยถึงจุดที่บุรีรัมย์เริ่มจะพัฒนาไม่ได้แล้ว แต่ในขณะที่เมืองทองเนี่ยกำลังสามารถมีช่องว่างในการพัฒนาขึ้นไปกว่านี้ได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผลวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เมืองทองก็ยังสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเราในฤดูกาลนี้ครับ
So if they lose to us tomorrow, big problem for them because we still have more improvements to make. You know, we still we still have many more things to add.
สำหรับเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาบุรีรัมย์เนี่ยแพ้ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหามากๆสำหรับบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้นะครับแต่สำหรับเราเนี่ยเรายังเพราะเราเนี่ยยังสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกเรื่อยๆ ต่างกับบุรีรัมย์ที่ยังพัฒคิดว่าเขาคิดว่าจุดที่พัฒนาได้เนี่ยมันเริ่มน้อยลงไปแล้วครับ
And tomorrow we find out about a few players, see how they do. So I'm not nervous, never get nervous. I'm excited for this game because I can see how where we are.
โค้ชไม่รู้สึกกังวลแม้แต่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเอ่อจะเป็นเกมที่ดีแล้วเขาก็รู้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนแล้วเขากลับรู้สึกว่าตื่นเต้นมากด้วยสำหรับเกมพรุ่งนี้ครับ You say something about the fans?
Yeah, I think I hope our fans come, give us a full support, enjoy the day. They will see a team, a, a slightly new team, attacking, a little bit different style, a little bit different style, and always understand our team has more improvement space.
เอ่อโค้ชคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดแฟนได้มาดูนะครับมา support ทีม ก็จะได้เห็นเมืองทองในรูปแบบใหม่ที่มีการพัฒนามากกว่าเดิม เป็นรูปแบบการบุกโจมตีมากกว่าเดิม แล้วก็คิดว่าจะทำให้แฟนๆ enjoy มากขึ้นครับ
One thing I can guarantee our fans, whatever they see tomorrow from us, they will only see better.
สิ่งเดียวที่แฟนบอลเมืองทองจะเห็นในวันพรุ่งนี้คือเมืองทองที่ดีกว่าเดิม
So come, enjoy your day, give us good support. We work hard for you, and let's see what happens.
โค้ชก็เชิญนะครับว่ามาเถอะครับมาเชียร์กันพรุ่งนี้ แล้วก็มาสนุกกับเกมในวันพรุ่งนี้ แล้วก็มาดูว่าเราจะดีได้แค่ไหนนะครับ
ก็หวังว่าวันพรุ่งนี้นะฮะ สก็อตต์ คูเปอร์ สตาฟโค้ชและลูกทีมจะพาให้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและแฟนคลับของเรามีรอยยิ้มหลังจากจบ เก้าสิบ นาทีครับ